โอ้พี่น้องเอ้ยผู้เปิดภาพเปิดคลิปมากะคอนกลุ่มๆพี่น้องเอ้ยเนาะ หน้าบ้านหน้าเฮือนแมงเชื่อคือเก่า มื้อนี้ลงของใหม่พี่น้องเอ้ย <laughs> จำ จำเอ็นเนาะ จำเอ็นกับสนางไป เอาไข่ลูกมาน้ำแน่มื้อนี้เนาะ เติมของเติมของปลาลุงเอ้ย เฮ็ดคือขายดีแท้เนาะเติมของว่าซะ มีจามเอ็นกับไข่ลูกกับลูกชิ้นคือเก่าปลาลุงเอ้ยเนาะลูกชิ้นกันหนึ่งไว้แต่เช้าพุ่นแหละนั่งใส่เตากันยังน่ะจังหนึ่ง ไข่กระสุกแล้วพร้อมขายปลาลุงเอ้ยเนาะ มามาใครผ่านไปผ่านมาก็มาอุดหนุนเด้อ มีลูกชิ้นมีเต้าหู้มื้อนี้เนาะใส่กรอกน้ำแน่ อ่าไข่ลูกพี่น้องเอ้ยแล้วก็ จาม เอ็นเนาะเอ็นปนเนื้อแน่พี่น้องเอ้ย ไม่ละ เจ็ดบาทห้าสิบบาท เจ็ดบาทห้าสิบบาทเจ็ดบาทห้าสิบพี่น้องเอ้ยบ่ฮอดอันสิบบาทใช่เนาะ ไม่ละห้าพันกีบพี่น้องเอ้ยเนาะถ้าเป็นเงินลาวเฮากะ เป็นเงินไทยก็ประมาณเจ็ดบาทห้าสิบ ทางผู้สาวทอดเกี๊ยว ให้เพิ่นทอดเกี๊ยวกินพี่น้องนะเกี๊ยวพันไส้กรอก เอาอยากกินได้ใดเฮ็ดเอาตามใจลูกค้ามื้อนี้ <laughs> สบายดีผู้สาวเพิ่นก็ขึ้นมาซอยพี่น้องเนาะทางป้าเพิ่นก็ซอยเสียบอ่าจามให้อยู่ในพุ่น น้องอินเตอร์เพิ่นรับพี่น้องเนาะ รับเมื่อกี้นี่ป้าเตอเอานอน อาสานั่งมาพริกจามก่อน ขายได้บ่มื้อนี้เนาะไปก็ ไปตลาดก็สวยเลยพี่น้องกันเนาะเพื่อมาเฮ็ดมาอย่างจะจนค่ำจนมืด พอดีเลยมื้อนี้เนาะทางป้าเพิ่นบ่ได้ไปส่งเด็กๆไปโรงเรียนพี่น้องเลย ก็เลยได้เพิ่นซอย หอมกุ้มกุ้มจะเป็นได้รสชาติทางป้าเพิ่นซิมกับข้าวอยู่ใน เดี๋ยวจังเข้าไปถามเพิ่นพี่น้องเลย เนาะทักทายสบายดีเด้อเนาะสบายดีสวัสดีป้าลุงกันเบิดสุขุสุขคน พอๆกันมานี่ก็ยังอยู่ห้านค้าน้อยคือเก่าพี่น้องเลยเนาะ เพิ่มเติมก็คือไปเติมจามเติมไข่ลูกมาขายเพิ่มพี่น้องเลย ไปสิขายได้หรือบ่และ เติมไปเนาะคอยเฮ็ดทีละเล็กละน้อยไปพี่น้องเลย ทอดเกลียวเพิ่นก็ยังบ่นั่นบ่ ยังบ่กรอบบ่ ใกล้แล้วใกล้แล้ว เย็กลงอันเย็กทั้งนี้นั่งลงเออเออมันถึงน้ำมัน ที่เหลือมันกรอบแล้ว ป้าเพิ่นเสียบอยู่ในบ่พี่น้องเนาะจังน่าจะเข้าไปเบิ่งเพิ่น ตัดมาทางในพี่น้องเลยเนาะผู้นึงเสียบผู้นึงกิน เป็นอะไรรสชาติ
เรียบร้อย
แซ่บแล้วบ่
กับเจ็บบับบับ
เออ
เอากันน้ำ
เข้ากันน้ำลำบ่
น้ำ
อืม
ไปเป็ด ไอ้แค่ไม่ใช่เบิดไปซีใหม่เลย
ได้จักไม้เลยเฮ้ย บัดสีไม้เลย
เบิดซีใหม่
เอ้ยแซ่บแห้งอะลีเนาะ
มามาพี่น้อง จามเอ็น
ใส่มือเสียบเลย
มือแล้วเนาะเฮ็ดได้จ้ะ
มันจังนัว <laughs> สบายดี
บาย ข้าวมาลูก
เนาะ
จาม
ข้าวกับจาม
จามนะ
มันสีติดเนื้อหลายแน่เพราะว่าเฮาไปซวยพี่น้องไงเนาะ มันบ่ได้ได้เลยมันน่ะ มีแต่เอ็นกับเนื้อ โอ้ยน้องอินเตอร์เพิ่นก็นอนพี่น้องเอ้ย นอนหลับแมงวันตอมอยู่พุ
ไม่สุกให้สุกใจว่า เออจุกไง
อืม ให้สองสาวเพิ่นพลิกถ่ายทางนอก
จะพี่จะบอกแกไง
ปิดแล้ว
น่าแม่ไปย่างนี่ หาได้หลายก่อน
ใช้มาสะเสียบใส่แล้วก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะไปล้างมือก่อน
ใครจะกินอยู่บ้างเอาไปนะ
มาพี่น้องเอ้ยเนาะ เสียบตั้งซอยทั้งป้าเพิ่นก่อน
ต่อยทั้งป้าทั้ง
<laughs> ป้าซอยดิ เอาเมื่อกี้นี้ไปนั่งย่างเดี๋ยวก็มาซอยป้าเสียบ
เออ ไปดีเด้อไปลุงนะกินแล้วอิ่มแล้วเรียบร้อยแล้ว นั่งเลยลูกแม่ให้นอนให้กำลังใจอยู่นะ
แม่ดีป้าลุงเอ้ยเนาะ ลูกสาวก็นอนค้ำข้างให้กำลังใจอยู่
นั่น
ได้ถุงมือมาแล้วแม่เจ้เพิ่นมีถุงมือกับบ่บอก ตอนแรกก็เลยคิดรักอนามัยไปแน่
ว่าบ่ ว่าบ่อื่นชื่อดิ
เออเกี่ยวกับอื่นจะไปซื้อว่ะแต่ว่าข้างล่างมือคักได้ปลาลุง ล้างมือคักอยู่ เนาะบ่เป็นตาทุกกระปกวันใดละ ตื่นแล้วบ่ลูก เออเห็นอยู่บ่ข้างข้าง เสียบถุงมือห้อย เสียบถุงมือห้อยไปเลยได้นี่
แพงกันดิ
แห้งเลย ไปก็เป็นจามเอ็นไปเลย
อะไรเงี้ยตัวนั้นที่มันทายมันน่ะ
ข้าก็คือว่าเป็นเอ็นแล้วเนาะ
เออดื่มบอกเราเอาของมาต้อนนอนกิน
โอ้ยเห็นแม่กลับมาเนาะมาบ่ทางแมวนี่เพิ่นมาจากกรุงเทพพี่น้องไงเนาะ
ไปเนาะ ไปแม่ไปรับเรา
เรามาซื้อซอยก่อน
แล้วมาเอาลูกเราไปกรุงเทพนำเนี่ย
อืม ลูกไปเที่ยวบ่
ข่อยก็สิไปกรุงเทพไปได้ข่อยบอกเลย
โอ้ จริงหรือ
เอ้าไปเทศวัดเลย
เป็นบ้านเลยโอ้พี่น้องเอ้ยป้าเตือนไปกรุงเทพป้าอะไรบัดนี้
ยากวะเอาลูกกินอ่ะนะ
ให้เสียช่วยค่อยไป
เฮ็ดจอยกับป้าใหญ่แล้ว
ให้เสียช่วยค่อยบัดนี้
นำไปเชื่อแล้วเฮ็ดได้จ้ะ
เนาะ
หาการหางานก่อนมึงถ่าให้เขากินได้ปะ
เอานี่ยังว่ามีสองสามป้าบ่ป้าอะไรกับป้านั่นต้องซอยกันสิวะ
หัวใจ
เออ
เขาทอดกินได้ปะ
เออทอดกินด้วย
นี่เขาถ่าแค่ไหน
ถ่ายยังไงนะ ไอ้ขี้ไปทอดเกี่ยวกินทอดกินรอดกินรอด
นอนมาละมาปากกาเรามา
ใครจะกินก็ไปกิน
มามา
เอิ้นแม่เด็กน้อยนะเขากินน้ำบ่
มาเต็ม
เย็นเนาะมันเขีย
เออ
ทั้งเอ็นทั้งเนื้อเนี่ยปลาลุงเลยเนาะ
มาเต็มมาเต็มกำลังเนี่ย
ปกติเนี่ยเพิ่นสิมีอันนี้น้ำเนาะมันมันน้ำ ขายเกนะขายมันน้ำแต่นี่สนางไปตลาดช่วย
บอกว่าเอาอีก
ก็เลยได้แต่นี่มันมา ได้แต่เอ็นกับเนื้อ
มันอยาก
แต่ว่าส่วนมากนี่เพิ่นสิบ่ค่อยใช้เนื้อหลายดอกพี่น้องเนาะมันขาดทุน
ไปได้ไปได้คุณอ่ะ
เจียมๆกันไปน้ำเอ็นทั้ง อันนั้นน้ำ
เป็นน้ำเนื้อน้ำมันเนื้อติดมันแน่แหละ
เอ็นเนื้อน้ำ
กัน ไม่ใหญ่เติบได้
เจ็ดบาทห้าสิบตังค์บ่แม่นว่าคุณ เป็นเงินบาท พอป้าจะว่าเจ็ดบาทห้าสิบว่าจะว่า
แปดบาทซะ
แปดบาทเนาะ
แปดบาท
ไม่ละแปดบาทไปลุงเลยเนาะ หอสิบพันติ หอดสิบแซ่ ว่าเงินลาวเฮามันนี่เด้อ
เราอ่อนค่ะ ถ้าถึกไม่ได้สิบบาทเลยทีได้อยู่แล้ว
ไม่ละสิบบาทก็สิเป็นไม่ละ
สู้เนี่ย
เป็นพันแปดพันบ่ได้
ข่อยลาดว่ากินนี่ข่อยลืม
ค่ะเด้อ ใกล้เลยแหละใกล้สิเจ๊งแล้ว บอกป้าเบิ่งร้านค่ะก่อนใกล้แล้วว่ะ มันใกล้สิแล้วใกล้สิเจ๊งแล้ว
เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดเหยียบทั้งที่เฮ็ดบาท
อ้าวเห็นไม้ใหญ่ไปจักบาท
อันนี้มันยังไงเอ้าหนุ่มไปตู้
ไปตู้หรือแม่
อืมไม่น้อยไม้ใหญ่แหละพี่น้องเนาะอ่ะมันบ่ซ้ำกันดอก
เอ้ยเอาแต่สั่งสั่ง
หกอันหกตอน
หกตอนบ่ เออเสียบใส่เสียบใส่เนาะ ถ้ามือใหม่
ตอนนั้นตอนนั้น
โอ้ย
แกงใส่กระดูกใช่ไหมก็เฮ็ดนี่ แกงใส่เตาเลย
โอ้ย ให้ทางป้าใหญ่เพิ่นพาไปตลาดเมื่อเช้านี่ฝากน้องเตอไว้น้ำปะเตอ
พอกินแน่
ตอนหน่อย
เออไงให้เบิ่งแม่
น้อยไปจักบาท
นี่นะ
เอา
นั่น อันนั้นเที่ยวยังรอกิน
จังหวะ บ่ เฮาย่างน่ะมัน อันนั้นเข้าไปอีกโหดเข้าไปอีก
เออ มันมีวิธีอยู่ได้เหตุบ่อย โหดเป็นอย่าง
บ่
จังได้หาเฮาบ่จัก
เที่ยวยังอยู่ได้ตัว
จักได้เนาะ เอาศึกษาไปเรื่อยๆไปลุงเอ้ย
ว่าเฮ็ดไปแล้วเนาะ
น้อยก็เฮ็ดเป็นดอก จักหน่อยก็ฮู้วิธีมันดอกเนาะ ยังบ่ได้ขายเลยบ่ป้าตั้งแต่ข่อยไปข่อยมานี่ลูกชิ้นข่อยนะ <laughs> ว่าบุญสารวัตรเปิดบินให้ปลาลุงเอ้ยเนาะมื้อเช้านี่ ไปเลย ห้อยเลย
ไปเลย
บินเลยไปกับบ่มาบ่มาซื้อซอยเลย เบิดอยู่บ่ลูกชิ้นข่อยมื้อนี้ ว่าอยู่ว่ามื้อเช้านี่โอ้บ่ค่ำแล้วมื้อนี้ว่ะ
อืม
ปะบูสารวันเมาเด้เช้านี้ว่าเจ็ดสิบพัน
เอาตัวจ้ากันตัวจ้าไปลงหน่อย
บ่เบิดบ่ค่ำว่ะมื้อนี้ว่ะ
ตัวจ้า
จ้าเด้อ
ตื่นมาเถอะลูก
ตื่นนอนแล้ว
แม่ใส่ส่งใส่เสื้อนะใส่เสื้อเอื้อยใส่ส่งเอื้อย
เดี๋ยวหน่อยละเนาะ
แม่ส่งมาบ่นี่ เสียบยากแน่เนาะป้าอันเป็นดิน หอยต้องแตงต้องแตง เสียบถุงมือ เสียบถุงมือจุบเลย ฟังเลย วันนั้นปัตเตอร์ที่ว่าไปให้ร้านดิน
เอีย
ทอดเลย เอาเป็นว่าเพิ่นสิล้างถุงมือไปให้ลูกเพิ่นแค่หายน้ำดิน
บ่ข่อยว่าว่าตะกี้ว่าสิล้างถุงมือบ่ใส่ล้างให้อันล้างแล้วก็มาให้ดูดินก็คักช้ำเดียว
เออ
เดี๋ยวเนาะ
เอาน้ำใส่ก็ไปปรุงแล้วบะ
เออ ทอดบ่ได้น่ะ
มาพี่เด้อ
ทำไม
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วหลานจะได้
เออ ปล่อยรถโอ้ยส่งเห็นไหมทางเด้เป็นส่งขายาวเลย
เอ้ยกันไปกันกันลานกัน
ส่งขายาวเลย
เกี่ยวไหนตลาดเนาะ
อืม
อันนี้ก็แพงแน่นี่พี่น้องเนาะโลละร้อยกว่าบาท โลละเจ็ดสิบพันกีบ มาเอามาก่อนสองโลว่ะยันว่ายันขายบ่ได้
เออไปแล้วเฮ้ย รถในรถให้
เอ้ยเสียบยาก
แน่นะ มีวิธีอยู่บ่พี่น้องเอ้ยมีวิธีแบบว่าให้เนื้อมันนี่บ่เสียบง่ายนะ
อันนี้มันฟูบ่
ให้มันเหยียบเสียบง่ายนะเหยียบ <laughs> มันเหยียบหยาบไปเลย
ให้กลัว ให้กลัวเหี่ยวคือแม่ไม่มีใบญาติเบ้าหรอก
ข้าวอะ
แม่เชื่อเบ้าเกี่ยวกับเหี่ยว นี่คือกันแหละเงียบ
เหยียบง่ายแล้ว
ให้มันเงียบง่าย
ให้มันเหยียบง่ายเหยียบนิ้วเอง
ไม่ประเดี๋ยวชีง่ายแน่ประเดี๋ยวเนาะจะได้เสียง่าย ไม่น้อยก็มีอย่างยามันหัก ได้ก็บดี อย่างนี้ พักเฮียนบัดชองเลยมานี่เนาะ ไอ้ตากับน้องเชอพี่น้องเลย ได้พักผู้หนึ่งแบบไปบัดชองเลย
ในห้องก็ลูก
ให้หมอนมามาเฮียได้
มาบ่ใกล้เด้
เด้หนามาทอดดิ ว่างไปว่าง
เฮ็ดกินเด้อเฮ็ดกินหยังเฮ็ดกินโลดให้ติดใจเงินน้ำหลัง
เอาลงมาดิ จะได้ถาม
กินกิน
เอาเรียนกินนะลูกยิงคือไหม
การ มาซอยเนาะ
ไปใต้ดูน้ำแต่
โอ้ย โทรหา โทรหาลุงยักษ์ก่อน แล้วมาซอยกัน
ย่อย
บ่ได้บ่ได้แนวนี้
โอ้ย
แล้วมาซื้อซอยแล้วเรามักเลยจามดิน
เอาไปโทรมาจะไปกินข้าวจ้ะ
ล่างมา มาพี่ปะเราเบิดเลยเนาะ
เอาพี่อาเพียงบอกหมูมาพี่เบิดเด้อบ่
เออเราไม่โดดมาได้ปะ
บ่ได้ก็เราอย่ามาแล้วก็โทษแล้วเนาะ
ไม่ได้นั่งไม่ได้น้องระวังมือน้องเลย นี่เลย มามานั่งกินมาของกัน
โอ้ย ตอนมาสดเขา จนเตะไม่กับว่า จำได้
แม่มือถึงจีนะเตี้ย
นี่ หนักแต่
เพื่อสีแล้วเพื่อสีเบิดหนีก็พูดแล้ว ทำพูดแล้ว
ดีแล้วบะแดงคนมาแต่หน้าเนาะหาอยู่ให้กิน
เออคอยคิดว่าสั้นแหละ นี่มาแต่หน้าโดดมีแต่ลูกชิ้นโดดเป็นของเล็กน้อยพี่น้องเนาะมันกินกับข้าวกับน้ำบ่ได้นะ
ของกินดิน มันบ่แม่นของกินกับข้าวอันนี้กินกับข้าวก็ได้
ชิ้นกับพ่อได้ขายอยู่ มื้อละ สามสิบสี่สิบไม้ ถ้าเฮาบ่เร่งเอากำไรนะขายไปเรื่อยๆ
เดี๋ยวนะเอาค่อยนะไม่ได้ไปขายเป็นการเป็นงานไม่เอาขายเป็นงานบัดงานบุญงานศีลบัดยากผัดไปไปมีผู้ขับรถขับร่างให้มันไกล
ได้จังว่า งานบุญงานศีลก็บ่ได้ไปดอกพี่น้องนะ ไปก็คือสิพอได้อยู่ ยากลูกยากเต้านำแน่
โต๊ะตั้งบัดไฟบ่มีผู้ขับให้บ่มีอันนั้นใส่ก็ยากอยู่ ขายเพื่อนนี่แหละ
ขายไปนี่แหละพอได้เงินค่านมให้ลูก ซื้อนมให้ลูก
เจ้าไปกินว่าไข่ลูกนี่
ไปแม่ไปเอาลูกค้าไป มันมียังอ่ะนะ
มันมีแต่ลูก
เออบ่
เอามาเลย กินข้าวแล้วบ่ลูก
กินข้าวกินน้ำมันยังลูกเต้าแต่ละคนก็ได้
กินแล้วไปช้างไม่เอาเองนะมาจามจามมาก่อน
จ้ามาเล่นน่ะเอาชิ้นมันหั่นมาป้อนเล็กน้อย
อย่าอุ้มมาเลยอ่ะมันจะลงก็คอหักกัน
แบบเนี้ย
เฮ้ยลูกไปเอาลุงนะ
ไปแม่ลูกเอาลูกค้าให้ไอ้นางนั่น
ไม่ได้ส่งน้องนุชเลยเตี้ยจะอย่าอุ้มมันลูก
ถุงไม้ก็ ใส่บ่เลม ไปดินขี้ดินอีกแล้วบ่นั่น
ไปดีๆแล้ว
ไปอาบน้ำสามรอบนี่ได้นี่
ดินจากก็ไม่ได้กิน
เช้านี่ก็ดินแต่เช้าพู
ได้บ่คืนมานี่พี่น้องเลยสองคนนี่จิ้มใจจะไปอยู่
จิ้มไว้จิ้มไว้กับบ่เข่าอีกนะแม่
พอกินซองอะไร
มุนมุนอยู่
เอาข้าวที่กันติดมาเตอมันมีนะมันมีมาต่อ
ตาย
เสียบตรงมือมันเสียบนะ
ถ้าความจริงได้นะต้องเสียบกลางคืนพี่ตอนเช้ามาก็ย่าง
เออข่อยก็สิเอามาเสียบอยู่มือใหม่กันดอก มื้อนี้มันแบบว่ากระทันหันเลยดิ
ไปก็ช่วยติ
ไปก็สวย
ถ้าเราไปเดินเมื่อนี้
ไปบ่ทันเกตนั่นบ่
ไปบ่ทันเกตกัน
เกตที่เพิ่นเฮ็ดยาม
แต่ว่าอยู่เราขายอยู่แล้วว่าแต่ว่ามันเบิด แต่ว่าเอาเฟซเอาไลน์แล้วมาไว้เด้อ จะสั่งเด้อหรอก
ตุ้ยครับไม่
ตุ้ยตุ้ยเนี่ยไปย่างได้เลยให้กว่าสามสาวแล้วไปย่างเลยเต้
ไปย่างให้กว่าสาวสาว
เพราะว่าว่าคนย่างกับเอ็นก็คือคนย่างแค่กว่า สามสาวเลยคือการย่างยุดย่างกว่า เอ็นกับหุ่นนี้เจ้า กระดาษไอเตอร์ว่าย่างนี่คือทางนี้แล้วกระดาษไอเตอร์ว่าย่าง
เบ่งได้ติ
เออ
เนาะ
เด้อยังข่าววะ มามาเอาต้ามาที่ข่าวมาต้าไปป้อนเขาออกมา ไปน้ำปลาไงปะ
ไม่มี
ไปไงปะ
จะดีได้
ที่มันขี้ดินมันบ่มา
เคยมารับลูกไปเที่ยวดิ
เด้ออย่าให้ขี้ดินเด้อ กินข้าววะลูก
มาจักนะมันไปสืบสวนน้ำเนาะ
มาเดี๋ยวเนาะถามแล้วเนาะ
ต้ามึงกินมาข้าวหาม
ลูกให้คนนะป้า ว่าตัดผ้ามาอีกวันนี้เรียบร้อยแล้วปลาลุงเอ้ยเรือ น้อยนึง เนาะ
ไปจับเอ็นได้พี่มันไปจับเอ็น
เอาไว้ จ้ามกิน มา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  วินเนอร์ วินเนอร์ก็มาแหละมาอุดหนุนละวินน่ะ
ใครด้วยได้ใคร
มาหก
ใช่ใช่ของงูตานี่
ไปจัดการ
นับนับนับ
นี่คนมาแต่หาเงินใหม่พี่น้องเอ้ย ให้เพื่อนเฮ็ดน้ำจิ้มให้ ให้เพื่อนเฮ็ดน้ำจิ้มจ้ามให้พี่น้องเอ้ยเนาะ
ฝากบอกเลยนะ
มาแต่กรุงเทพ นี่จัดการโลดไอ้อุดหนุนข่อยแฮนเบิดโลดมื้อนี้ ข่อยยังว่าอยู่ข่อยบ่อยากเมื่อค่ำให้ข่อยได้เมื่อแต่เว้นแน่
หาอยู่เพื่อนกูเห็นมาอยู่พี่เบิดว่ะ
เออมาอยู่พี่แล้วประจำอยู่พี่แล้วเดี๋ยวนี้นะ กันใกล้กันพี่น้องเนาะแมงมิ โอ้มิแม่มารับไปกรุงเทพบ่ ไปมื้อใด สบายดีดุ
มาพัก
สบายดี เออพาเพิ่นไปดิไปเที่ยวที่
พาเป็น
เอ้ยได้เห็นกรุงเทพแล้วนี่ เห็นสองเทื่อแล้วเนาะเฮ้ยเราก็เนาะ ไปสองเทื่อนี่ได้พี่น้องเนาะตอนแรก แม่เพิ่นก็พาไปเยี่ยนอยู่พุ่นแล้วก็ได้จักเดือนบ่เฮ้ยรถไปตอน
เดือนเดียวนะ
เออเพิ่นไปเดือนหนึง แล้วก็มาพี่พี่น้องเนาะ
เน่า ได้บ่ ได้บ่เนี่ย
เอากินเพียบ่ เออ เอาตัวไม้ก็ได้เนาะสิเป็นหยังเออ
ตัวนี้
ตัวนั้นมันแตกข่อยก็เลยเอาไว้หัน นี่ว่าถ้วยเปล่า เอาแต่ชิมจิ้มแมงมี่ก่อนพี่น้องเนาะให้เพิ่นเฮ็ดน้ำจิ้มจามให้ ให้สิเป็นจังไดได้จามเฮากะ เรียบร้อยแล้ว บัตเตอร์เฮ็ดจามกินด้วยว่าบัตเตอร์นะ เดือแต่นั่นเดือแต่เอ็นมัน เอ๊ะ
ไปนี่ใช่
ทุจ้านะลูกทุจ้านะเสร็จแต่เพิด
จันไปเนี่ยอยู่ใกล้
แม่ยังบัวว่าง ทุจ้านะลูกล่ะ ทุจ้า จ้าปลาลุงนะลูกเฮ้ยไปแล้วปูปลาลุงเลย
อืม
เอานะแม่มาอยู่พ่อบุญฝากไว้เงินสิบห้าพันนะ
ยาสามีเอ้ย กินต้นก็คือเป็น
เอายัง
เอาบัว
เอาน้ำตาลเป็นนัว
บ่วงเด้
จุกเนี่ยกูมาใส่ส่งให้เส่งแท้แน่
เอาส่งเยี่ยมมัน
เออแม่ แม่ยุ่งเด้ จังน้อยจังน้อยค่ะ
มีลูกค้าก็มานี่แหละ
บ้าสะดวกมันไม่เกี่ยวกันนะสะจุก บ่วงบ่ เรื่องเขาจะเอาโจงให้เจ้า
มาไม่น่ามาไม่แสบ
เฮ้ยเอากินลูกพริกได้กินอ่ะนะกัดพริกให้กว่า
ระวังเด้อ
มาไม่
มีเด้เอ้ยมีเด้ มีไปมี
มีเอ้ยจะได้ไปกรุงเทพใช่ป้าหมู่อะไร
มีไป เจ้าบนาบ่เจ้าบ่ใส่ถุงนะ บนาบ่
เอาไปบ้านแม่มีห้านี่นะนิ้วบอก
เออลูกเออ
ไปรู้ไปเรื่องไป
นะ ตัวไม่ใช่เนี่ย
ได้ยังอีกบ่ น้ำจิ้มเพิ่นน่ะ เห็นบ่ เอาบ่น้ำมะขามเปียก <laughs> มีได้ยันว่า
เอาคุมๆพ่อ
เออ เอาเจ้าผม เนาะเอิ้นน่ะกว่าเฮ้ยเอิ้นลูกค้าน่ะกว่าผู้สาวก็ได้ผู้ใด สามสาวก็มาซอยพี่น้องเอ้ย
ไปเอิ้นผู้บ่าวเลย
อ่า
มาไปไปเอิ้นผู้บ่าวลูก
เอิ้นผู้บ่าวมาเอิ้นผู้บ่าวมาซื้อซอยเนาะ
แง่ตาเขาด้วยติ
เดี๋ยวเอาไป
เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยได้แล้วบ่ป้าเบิดแล้วบ่
กูฮักค่ากาแฟ
เบิดแล้วบ่น้ำมันนั่นน่ะ ออกมาย่างก่อนบัดนี้ อืด
พี่มาเปิดที่ไหนเอ้ยน้องนี่
เฮ้อ เบิดแล้วบ่แล้วแล้วบ่ อ่าให้ผู้สาวเพิ่นนี่ให้ พริกถ่า เอาเลิศพ่อจะฝากเงินไปสิบห้าพัน เอาทำไดก็เอา <laughs> บุฟเฟ่สิบห้าพัน <laughs> เดี๋ยวนิ้ว เรื่องเฮียนหรอบ่น่ะ
ถ้ามานั่งรถนอกเนาะ
อ้ายกับเอื้อยกับมาสิ ได้พอแล้วได้แล้วกิน อ่ะก็ก่อนถ้าไฟมาอยากได้มันห่อนจังย่างเอาอีกเอา แห้ง
แม่สามไม้
ฮะ เจ๊เบิ้ง เออเออถุงยางนั่นแหละ
จุกเนี่ยพันจุก
เออ สิบห้า
สิบห้าพันได้เบิด
เอา จะให้กินนะว่ากินกัน
เรา
บ่ต้องบ่ต้องใส่หรอกยิ่ง
อยากใช้
ถ้าว่าติ
หมายถึงอะไรวันนี้เอาแยกออกมา
เอาแม่ให้แม่ อ่ะ อ่ะฝากไหม ตั้งไว้ตู้เอ้ยกันไป ไปทานให้อีกกัน
ใส่คนละถุงก็ได้กิ๊บ
ใช้ทานก็ได้เบิดแต่บ่
เออเออเอาใส่คนละถุงเอาอีกบ่ บ่น้องกินโชค
อืม ทานสิอีกเดี๋ยวสิบ่สุก
ไปแน่เจ้านะเฮ้ย
เอ๊ะ
เรียบร้อย ดีดูดิ
ไปบัดนี้ มา รอแต่ลูกค้ามาบัดนี้เนาะเรียบร้อยแล้ว ไปเฮ้ยหมอลูกชิ้น มีทานอยู่บ่
ยังใครดอก
อืมจ้ะเป็นหนึ่งอันนี้นะบัดนี้เป็นหนึ่งข้าวกำพี่น้องนะ
ซอยเป็นย่างไทย
มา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 บัดนี้ป้าลุงกันเนาะมาอุดหนุนเนี่ยเด้อ
มันหนามันได้ไปดิดน้ำเด้อ
ไปเฮ้ยยังเลยเออเออเอิ้นเอิ้นเอิ้น เออลูกค้าเออลูกค้า
เฮ็ดแม่เฮ็ดคือฟองลมเลย
<laughs> เออ
ได้ดอกคือไม่อ่ะให้เขากินกินได้แม่นี่
เนาะ เอาละแม่
มาแม่ลูก
บ่มีคนเนาะไกลไปไกลมาบ่คือหมู่บ้านนี่พี่น้องนะเพิ่นมางาน อ่าคริสต์มาสเดี๋ยวคนหลายแน่เนาะ ไปสันไปลุงเลยเนาะพอกันใหม่คลิปหน้าเด้อสำหรับคลิปนี้ก็หาของมา เพิ่มพี่น้องเลยเนาะยามว่าลูกค้าเพิ่น เปิดเพิ่นเบื่อลูกชิ้น <laughs> ก็เลยหาแนวกินกับข้าวมาแน่มื้อนี้เนาะมีลูกไข่ลูกพี่น้องเนาะไข่ลูกแล้วก็ หาจามเอ็นเนาะ มาขายนี่แหละหน้าบ้านหน้าช่องปลาเซอร์คือเก่าพี่น้องเลยเนาะไปไกลไปไกลมากก็อุดหนุนเด้อปลาลุงเลยเนาะ ไปสำหรับคลิปนี้ลาปลาลุงแล้วสบายดีเด้อปลาลุง ม้อยอยู่คนก็ได้